เอ้ย
สวัสดีครับ วันสุขหรรษา
สาธารณะ
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ภูแก่งรีสอร์ท
ที่
ครับแก่งกระจานเพชรบุรี
ฟังดีดี
นะวันนี้เรามากางเต็นท์นะมากางเต็นท์มากับ
จะนอนเต้น
ที่บ้านนะมากับที่บ้านนะครับ ก็
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะโอ้หรรษา ดูดีบ้านพักที่นี่อ่ะ
ไหน
เนี่ยเขามีด้านบนนะคะ ทุกคนด้านบน
นี่
ว้าวมีกระต่ายด้วยเหรอหรรษาไปดูดิ อันนี้จะเป็นที่พักทางด้านบนนะคะ ทุกคนก็ตรงนี้จะไม่ติดน้ำนะคะ ที่เราพักนะคะ จะติดน้ำนะคะ ทุกคนก็มาดูกระต่ายกันก่อนดีฟ้าพาสามา ดูกระต่ายดูไก่ ว้าวหรรษาเห็นกระต่ายด้วย
กระต่ายเอารถเหรอ
โอ้กระต่ายตัวใหญ่จังเลยอะลูก
มีอะไรให้ มีอะไรให้พี่กระต่ายกินเปล่า
ว้ายกระต่ายดีใจเนี่ยสา
อยากกินกระดอก
โอ
กระต่ายกินแครอทอู้หรรษาไม่มีแครอทให้กระต่ายเลย
้ มีไหมที่มีไหมแครอทอะ
ไม่มี
ไม่มี โอ้น่ารักจังเลยค่ะลูก
เราต้องไปหาแครอทมาให้ใช่ไหม
ไข่
มาไปดูไก่ตัวนี้ดิฟ้า
ไก่เอาแต่ดอก่ไอ้ไก่ครับเอาแต่ดอกไอ้ไก่เร็ว
ไก
โอ้
อ๋อ
ให้ไก่ด้วยเหรอ
เอาไก่เอาแครอทให้กระต่ายเร็วหรรษาบอกว่าให้ไก่เอาแครอทให้กระต่ายหน่อย
โอ้
อือหือเขาเป็นเพื่อนกันครับลูก
ฮะ
เขาเป็นเพื่อนกัน กระต่ายกับไก่
มีแต่กระต่ายกระเต่าไม่ใช่เหรอ
ไก่แม่ไก่แม่ด้วย
ใช่ค่ะเป็นอันนี้แม่ไก่เหรอ
แม่ไก่
โอเคเราไปดูที่พักของเรากันดีฝ่าครับหรรษา
เฮ้ย
ไปดูบ้านของหรรษาดีฝ่าค่ะทุกคน
อันนี้อันนี้พวกพี่ อันนี้พวกพี่
โอ้เพื่อนเพื่อนหรรษาเหรอครับ
หรรษา
ฮะ
หรรษาเดี๋ยวเราไปเอาเสื้อชูชีพก่อนด้วยเดี๋ยวเราเล่นน้ำ
อ๋อโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว เราพาหรรษาไปเอาเสื้อชูชีพก่อนดีกว่า โอเควิ่งไปหรรษา
แม่ถือว่าไอ้พี่หน่อย
โอเคครับมา ไปเอาเสื้อชูชีพมาใส่เลือกสิ <laughs> เอาเสื้อชูชีพก่อน
นี่นี่เอาตัวนี้ตัวเล็กอ่ะ
อ้าว
ใส่ได้ไหม
อันนี้คือเสื้อชูชีพเพราะว่าเวลาจะเล่นน้ำต้องเลือกชูชีพก่อนนะคะทุกคน
น้อยดูดูสิ ดูที่ก่อน
หาสาลองดิใส่ได้ไหม
ไปได้
ใส่ได้เหรอ
พ่อออกไม่ได้
ที่สองเลย
โอเคมาเอาไม้ไฟมา
หาสาหาสาจ้าพาไปดูที่พักแล้วก็หาสาจะไปเล่นน้ำใช่ไหม โอเคใส่ชูชีพเรียบร้อยแล้วไปกันเถอะ
เราตอนน้ำไม่เป็น
น้ำมันลึกหรือเปล่า น้ำมันเยอะหรือเปล่า
เขาจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะทุกคนก็ จะเป็นด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ทางด้านล่างก็จะติดน้ำนะคะทุกคน อันนี้ภูแก่งรีสอร์ทนะคะ ใช้ เข้าร่วมโครงการเราชนะแล้วก็เอ่อลดคนละครึ่งนะคะทุกคนภูแก่งรีสอร์ทนะคะ อ่ะไปกันต่อเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป ไป
อืม โอ้โหน้ำเยอะน่าจะเล่น ของแม่น้ำไม่ได้ น้ำมันเชี่ยวเกินหันสาไปพร้อมกับน้ำแน่ใช่ไหม
ไม่มันจะมีสระเล็กอยู่ไงให้สระไปเล่นสระเล็ก
บรรยากาศริมน้ำค่ะทุกคน บรรยากาศริมน้ำที่แก่งกระจานนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้นะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะพาสามาลงเล่นน้ำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเถอะสาไปกันเลย
หนึ่งสอง
สาม ไป
ไปสิไม่กล้าไป เฮ้ยเฮ้ย หนึ่ง เอ้ย
หน้าเวอร์ หน้าเวอร์เลยล่ะ
สนุกไหมลูก
พี่พัตเตอร์ พี่ปอร์เช่หรรษาถ่ายรูปกันก่อนแล้ว หูยบรรยากาศแบบนี้ไก่ย่างร้อนๆนะคะทุกคน โอ้โห มันช่างหอมจังเลยค่ะทุกคน อ่ะ มาเก็บบรรยากาศอีกนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก บอกเลยว่าดีมาก ด้านบนนะคะทุกคนก็จะเป็นห้องพักนะคะ ห้องพักวันนี้เราเปิดอยู่ที่สองห้องนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นกางเต็นท์นะคะ
ปลาคิดถึงบาร์บีคิวปลาเฉยเลยอะเจอเตาเนี่ย
นี่นะคะทุกคนจะเป็นเต็นท์ที่พวกเรานอนกันนะคะทุกคน เป็นเต็นท์ที่โบนอนแล้วก็ พวกพี่ๆนอนนะคะ แล้วก็วันนี้หรรษาวันศุกร์ก็จะนอนที่เต็นท์ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เรานอนเต็นท์นี้นะคะทุกคน อ่า มาเก็บบรรยากาศรอบๆกันต่อเลยค่ะ บรรยากาศเริ่มค่ำนะคะ เหมือนฝนกำลังจะตกค่ะ ก็เลยเตรียมตัวจะขยับเต็นท์กันก่อนนะคะ ตอนนี้ติกำลังขยับเต็นท์เข้ามาด้านใน แน่กำลังนั่งสังสรรค์กันอย่างสนุกสนานกันเลยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมค่ะทุกคน เดี๋ยวโบจะพาเดินดูรอบบริเวณด้านบนห้องพักนะคะ ห้องพักนี้สามารถเข้าพักได้สำหรับสองท่านนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้องน้ำก็สวยนะคะทุกคน ห้องน้ำก็ดีค่ะทุกคน ถือว่าดีเลยนะคะ สำหรับที่นี่นะคะทุกคน ภูแก่งรีสอร์ทนะคะ จากตัวห้องนะคะ สามารถมองเห็นวิวได้อย่างชัดเจนเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวเก็บของเก็บเต็นท์เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่อยากจะมากางเต็นท์นะคะ สำหรับใครที่เอาเต็นท์มาเองนะคะทุกคน ราคาท่านละ สองร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ติกำลังเต็มตัวเก็บเต็นท์เลยนะคะทุกคน ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ